การเยือนจีนของคุณสุทิน คลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมพร้อมด้วยคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยการต่างประเทศและพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผบ.ทร.นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปพบกับหน่วยงานของจีนที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหาเรือดำน้ำของประเทศไทย หนึ่งในแนวทางที่มีการพูดคุยและมีรายงานข่าวออกมาคือฝั่งรัฐบาลนะคะได้เสนอแนวทางเพิ่มเติมคือการไปพูดคุยกับบริษัทเอกชนของจีนในการโยกเงินค่างวดงานที่ไทยจ่ายให้จีนไปแล้วกว่า 7,000 ล้านบาทในการต่อเรือดำน้ำเนี่ยค่ะโดยโยกไปจัดหาเรือฟริเกตจากจีนแทนซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาความเป็นไปได้ถึงข้อดีข้อเสียต่างๆก่อนที่จะนำเสนอให้กับคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีต่อไปแต่งานนี้ก็มีการดูกันด้วยนะคะว่าจีนจะยอมรับข้อเสนอนี้หรือไม่อีกทั้งข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยอนุญาตให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยหรือไม่แน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างพรรค เพื่อไทยทางฝั่งนายกรัฐมนตรีทางฝั่งของคุณสุทิน คลังแสงกับกองทัพเรือในเวลานี้ก็เรียกว่าอยู่ในระหว่างการวัดใจนั่นเองนอกจากนี้นะคะคุณสุทินก็ยังได้เดินทางไปยังเกาหลีใต้ต่อด้วยก็ต้องจับตาว่าคุณสุทินเนี่ยจะไปเจรจาการจัดหาเรือผิวน้ำจากเกาหลีใต้ด้วยหรือไม่เพื่อนำเรือผิวน้ำดังกล่าวเนี่ยมาบรรจุในแผนงานงบประมาณปี 2568 ที่เตรียมนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 2 เมษายนนี้ค่ะ